รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผม กำพลพนายังนะครับ หรือชื่อเล่นก็คือฟิลนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ทำงานอยู่บริษัทเล็กๆนะครับ เป็นบริษัทของตัวเองชื่อบริษัทกาซิวาอาเทเลียนะครับผม ซึ่งบริษัทของผมนี่ก็ ทำทั้ง ออกแบบสถาปัตยกรรม ออกแบบสถาปัตยกรรมภายใน แล้วก็ภูมิสถาปัตยกรรมนะครับผม บริษัทเนี่ย เปิดมาได้สักประมาณสามปีกว่าๆนะครับที่เริ่มมาทำกับเพื่อนกัน เพราะว่าก่อนจากเนี้ยพวกผมแต่ละคนก็ต่างก็ทำงานประจำกันหมดเลย แล้วก็ต่างคนก็ ต่างไปทำงานตอนเช้าเลิกงานก็เย็นๆบางครั้งก็ทำ โอ ที เลิกดึกไป แล้วก็ไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาเที่ยวไม่มีเวลาอะไรเป็นของตัวเองกันเลย ก็เลยมานั่งคิดกันว่าเอ้ยเรามา ทำออฟฟิศเล็กๆด้วยกันดีกว่า พอมีลูกค้าติดต่อเข้ามาที่จะออกแบบงานนู้นนี่นั่น ผมกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยครับก็จะเข้าไปเข้าไปคุยกับลูกค้า ซึ่งก็แล้วแต่โปรเจกต์ก็ใครรับผิดชอบโปรเจกต์ไหนก็เข้าไปคุยกับดีลเองกับลูกค้าโดยตรง แล้วพอเข้าไปคุยกับลูกค้าลูกค้า brief งานมา เราก็ต้องกลับมาละกลับมา brainstorm กัน กลับมา คิดกันคิดงานเพื่อที่จะกลับไปเสนอลูกค้าพร้อมกับราคาค่าออกแบบอะไรอย่างนี้ ความแตกต่างของงานที่ผมทำอยู่นะครับ ซึ่งก็คือ การออกแบบภูมิทัศน์หรือภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับงานออกแบบสถาปัตยกรรม หรือสถาปัตยกรรมภายในตรงที่งานออกแบบภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ยก็คือเป็นการออกแบบตกแต่งเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมภายนอกอาคารให้มันมีสภาวะความน่าสบายมากขึ้น แล้วก็ออกแบบให้ อาคารโดยรอบเนี่ยมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ไม่ใช่แค่มีแค่อาคารตั้งอยู่โดดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า ในการทำงานเนี่ย มันก็จะมีปัญหา ตามมาก็คือพองานไม่จบเราก็บางครั้งก็ต้องเร่งงานอะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อให้งานจบทันตามเวลาที่เขากำหนดมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาพักผ่อนเนี่ยบางครั้งก็น้อยไปหรือเราอาจจะมีวันหยุดที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านหน่อยนึงเพราะบางครั้งมันก็ต้องเร่งงานให้ทันตามเวลาที่จะส่งมอบลูกค้าหรือว่าบางครั้งก็ต้อง รีบทำงานนี้จบก็ต้องรีบทำอีกงานหนึ่งต่อเลยเพราะว่าตารางมันมาแล้วที่จะต้องทำให้จบอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็ทำให้แบบเวลาของเราแบบน้อยกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึง เวลาทำงานเนี่ยผมก็ทำงานโหมทำงานหนักไปเลย ยาวๆเป็น สามสี่ สัปดาห์หรือไม่ก็ทั้งเดือนเต็มๆไม่ได้มีวันหยุดอะไรเลยครับเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดตอนกลางคืนก็อาจจะนอนน้อยหน่อยนึงเพราะว่าต้องเร่งทำงานส่งลูกค้า แต่ในการที่ผมทำงานหนักเนี่ยพอผมทำเสร็จหนึ่งโปรเจกต์ผมก็จะมีแกลบช่วงเวลาอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งนั่นแหละครับก็คือช่วงเวลาที่ผมไว้สำหรับที่ท่องเที่ยวหรือพักผ่อนผมก็เลยยึดคอนเซปต์สำหรับผมเองว่า ผมก็เลยทำให้สุดไปเลยก็ work hard play hard ไปเลยแล้วก็พอเรา ทำงานให้สุดๆไปแล้วก็พัก ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยครับสัก สามสี่ วัน นะครับก็คือผมโอเคกับมันแล้วครับ หลังจากที่ผมทำงานหนักๆเนี่ยครับทำงานแทบจะไม่มีวันหยุดเลย ผมก็พยายามหาวิธีพักผ่อน โดยวิธีพักผ่อนของผมที่จะ พักผ่อนให้มันมีความสุขด้วยแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยผมก็พยายามหาวิธีที่จะใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ ผมก็นึกถึงความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนเด็กๆที่ ตอนเราเรียน ประถมอนุบาลตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กต่างจังหวัด พ่อกับแม่ไปส่งที่โรงเรียนตอนสมัยอนุบาลก็ขี่มอไซค์ไปส่งตอนเช้าตอนเย็นก็ขับมอไซค์ไปรับ แต่ว่ามอไซค์ก็เป็นมอไซค์เล็กๆมอไซค์ตลาดจ่ายตลาดทั่วๆไปนะครับ แล้ววันหนึ่งก็ที่พ่อกับแม่ไปส่งที่โรงเรียนก็จอดติดไฟแดงเห็นมอไซค์บิ๊กไบค์มีคนขับมาจอด ก็รู้สึกว่าชอบแล้วมันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆ พอมา เริ่มเริ่มที่จะขี่มอเตอร์ไซค์คันแรกเนี่ย ผมเริ่มจาก อาร์ ซี แปดสิบ ของคุณแม่นะครับซึ่งก็ ตอนเด็กๆเนี่ย คุณแม่ก็จะเริ่มให้ หัดขี่มอเตอร์ไซค์เองในหมู่บ้านตามในหมู่บ้านก่อน พอเริ่มขี่เป็นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ให้เราใช้จริงๆจังๆหรอกครับแต่ก็อาศัยบางครั้งก็ แอบเอาออกจากบ้านไปบ้างไปขี่รับเพื่อนไปเตะบอลตอนเย็นๆเวลาที่พ่อกับแม่ไม่อยู่มันก็ทำให้ผมรู้สึก ประทับใจในการใช้มอเตอร์ไซค์ ตั้งแต่ครั้งนั้นนะฮะที่ได้เริ่มใช้ อาร์ ซี แปดสิบ พอ เริ่มเรียนมหาลัยจบเนี่ยครับผมก็ เริ่ม ที่จะคิดที่จะหามอเตอร์ไซค์คันแรกขึ้นมาใช้พอไปทำงานบริษัทเนี่ยด้วยความที่เราก็ไม่ใช่ลูกคนรวยอะไรมากมายไม่ได้มีเงินอะไรหรือไม่ได้มี พ่อแม่คอย support เรื่องที่จะให้ซื้อมอเตอร์ไซค์ เราก็ต้องพยายามหาวิธีที่จะ ซื้อเองก็ด้วยการเก็บเงินมาเรื่อยๆมอเตอร์ไซค์คันแรกที่ผมได้ลองใช้เนี่ยก็ได้จากรุ่นพี่มาซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ที่เรียนโทด้วยกันนะครับเขาก็ให้ผมลองเอาเจ้า ซี บี อาร์ สี่ร้อย Honda นะครับมาลองใช้ดูใช้ไปสักพักใหญ่ๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหารถที่ เราไม่ต้อง maintenance เยอะ ก็เลยไปดูทาง รถพวกประเภท สองร้อยห้าสิบ ซีซี ก่อนเป็น beginner เพราะผมมองว่า เออผมควรที่จะเริ่มตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปเพราะว่าด้วยรุ่นพี่หลายๆคนที่ผมไปรู้จักมาเขาก็แนะนำมาว่าเฮ้ยตอนนี้แบบหารถใหม่แค่สองร้อยห้าสิบ ซีซี ก็พอ ทีนี้รถคันแรกที่ เริ่มขี่จริงๆจังๆเลยที่เริ่มออกทริปเลยจริงๆหลังจาก ซี บี อาร์ สี่ร้อย มาเนี่ยครับก็จะเป็น ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ตอนสมัยนั้นนี่ออกมาใหม่ๆนี่ต้องรอจองนานอยู่เหมือนกันเพราะเป็นล็อตแรกที่เข้ามาขายในในไทยเลยพอได้มาเนี่ยผมก็ใช้อยู่สักพักใหญ่ๆก็ใช้ขี่ไปทำงานขี่ไปเรียนปริญญาโทขี่ไปออกทริปใกล้ๆอะไรบ้าง พอ ระยะที่ใช้อยู่เนี่ยสักพักหนึ่งผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอยากที่จะ ขยับ ซี ซี ขึ้นด้วยทักษะเราฝึกอยู่บ่อยๆก็มากขึ้นด้วยแล้วเราเดินทางไกลขึ้นด้วยพยายามหาอยู่ก็ขายรถคันเก่าไปขายคันเก่าไปเนี่ยผมก็ทิ้งระยะอยู่สักพักใหญ่ๆเหมือนกันที่ไม่ได้ใช้รถแต่ก็ มันเป็นความบังเอิญหรือโอกาสดีอะไรของผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่มีคนที่แบบรู้จักสนิทสนิทกัน ก็ให้เอารถมาลองขี่ใช้ดูแม้กระทั่งแบบลองใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปดูเพื่อให้หารถที่เหมาะกับตัวเราที่สุดได้ หลังจากนั้นผมก็ ยุให้พี่ชายผมอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่ใต้เนี่ยครับซื้อมอไซค์ซึ่งเขาก็ชอบอยู่แล้วเหมือนกันเขาก็ซื้อ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พันมาเป็น เค เจ็ด นะครับก็พอใช้ เค เจ็ด ไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยสปอร์ตมันก็โอเคแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สำหรับที่จะใช้ในชีวิตประจำวันแล้วมันไม่ใช่ที่จะ ใช้ในการเดินทางไกลๆได้ผมก็เลยมามองหารถแนวสไตล์ touring สักแป๊บหนึ่งก็มี Honda ออกมาเป็นตัว Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยรถมันดีไซน์ก็โอเคแล้ว มันไม่เทอะทะสามารถขี่ในเมืองอะไรได้ ก็เลย ตัดสินใจ ลองซื้อมาขี่ดู ความประทับใจที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือหนึ่งเลยผมประทับใจเรื่องเวลา เวลาในการที่ <coughs> มอเตอร์ไซค์จะพาเราไปไหนมาไหนแต่ละที่เนี่ยเราสามารถควบคุมเวลาได้ สองเนี่ยเราไปเจอบรรยากาศข้างทางเราสามารถแวะพักจอดเพื่อเสพบรรยากาศข้างทางได้เลย ผมเจอบรรยากาศข้างทางตรงไหนสวยๆผมก็แวะจอดถ่ายรูปเลยเพราะด้วยผมเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน อีกอย่างนึงเนี่ย มอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลาเราขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวระหว่างเดินทางที่เราสามารถเข้าถึงมันได้มากกว่าการขับรถ อย่างน้อยเนี่ย รูปภาพที่เราเห็นผ่านทางกระจก ชิวหน้าหมวกกันน็อกเนี่ยครับ เราก็สามารถเห็นได้ที่ แตกต่างจากการขับรถ สองเนี่ยกลิ่นกลิ่นที่เราสามารถซึมซับกับแต่ละท้องที่เสียง เสียงเราสามารถได้ยินเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงรถที่วิ่งผ่านหรือเสียงคนทำนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่าง เราก็สามารถได้ยินเสียงที่ชัดเจนกว่า รถการขับรถเราได้รับผ่านการขี่มอเตอร์ไซค์หมดเลย สิ่งที่ประทับใจกับมันเนี่ยอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือทำให้เรามีสติ ในการขับขี่ตลอดเวลา เพราะถ้าขับรถยนต์บางครั้งมันก็สบายไปมันอาจจะทำให้ง่วงได้เวลาเดินทาง แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้มี activity อะไรหลายๆอย่างอย่างมอเตอร์ไซค์บางครั้งเราไปเจอ ถนนที่แตกต่างกันบางครั้งเราก็ยืนขี่ได้นั่งขี่ได้บ้าง แล้วแต่ที่เราจะไปเจอตามสภาพแวดล้อมนั้นๆด้วยครับ ปัจจุบันนะครับรถที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ หกห้าศูนย์ จี เอส นะครับ ซึ่งความแตกต่างของเจ้ารถคันนี้กับรถรุ่นอื่นๆของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็คือรุ่นนี้จะเป็นรถรุ่นที่พิเศษหน่อยก็คือเบาะจะสีแดงเพราะมันเป็นรุ่นฉลองครบรอบ สามสิบ ปี จี เอส นะครับก็เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ แปดร้อย ซีซี นะครับ ส่วนการตกแต่งเนี่ยผมก็จะมีแค่กล่องข้างๆเนี่ยครับเอาไว้สำหรับเวลาผมเดินทางไกลเพื่อที่จะแบกสัมภาระผมไปไหนมาไหนได้แล้วก็จริงๆก็จะมีกล่องหลังอีกใบหนึ่งไว้สำหรับใช้ในเมืองเวลาผมพกแล็ปท็อปอะไรพวกนี้ไปหาลูกค้าไปคุยงานกับลูกค้านะครับแล้วก็จะมีที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นแค่ชิวหน้าที่สูงขึ้นเพื่อที่จะไว้ตัดลมเวลาเดินทางไกลกับพวกไฟตัดหมอกต่างๆนะครับไว้สำหรับใช้งานเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดแล้ว เจอสภาพแวดล้อมที่มีหมอกลงจัดมีฝนตกอะไรอย่างนี้ครับเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ส่วนการตกแต่งอื่นๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบรถที่เป็น original ของมันอยู่แล้วเพราะว่าผมมองว่าวิศวกรของเยอรมนีเนี่ยเขาคำนวณเขาคิดอะไรทุกอย่างมาไว้หมดแล้ว แล้ว performance อะไรทุกๆอย่างผมมองว่าไม่ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มมัน ท่อเอยก็ผมมองว่าของเดิมเนี่ยที่เขาให้มาก็ดีอยู่แล้วผมจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องของยาง แล้วก็เรื่องของช่วงล่างที่จะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น ซะส่วนใหญ่ครับซึ่งผมก็ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมสำหรับการเดินทางของผมในแต่ละครั้งด้วยเหมือนกันครับ
สิ่งหนึ่งที่เขา พิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นก็คือเขาจะ ชอบหลงรักในสองล้อ
Сижу на кухне в пепле, погруженный в мысли дебри.
ถ้าถามว่าผมจะขี่รถไปอีกนานแค่ไหนหรือว่าขี่รถไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าผมคงจะขี่รถไปเรื่อยๆจนกว่าร่างกายผม ไม่สามารถที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ได้หรือ อาจจะมีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องเลิกขี่หรือหยุดขี่ไปสักพักหนึ่งแต่ผมมองว่า ตัวผมเองถ้าถึงจุดนี้แล้วผมก็คิดว่าผมอยากที่จะขี่มันไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะขี่ไม่ได้เลย
ก็อยากฝากถึงกาฟิลครับเรื่องของการความปลอดภัยของการขับขี่ บนท้องถนนทั่วไปเพราะว่าเขาเป็นแนวขับมอไซค์บิ๊กไบค์อะไรอยู่แล้วแนว อ่า touring อะไรอยู่แล้วซึ่งเขาจะออกต่างจังหวัดบ่อยเขาจะไปมีทริปบ่อยแล้วก็ตรงนี้ก็อยากฝากถึงเขาว่าให้เขา safe เกี่ยวกับ หมวกกันน็อก ถุงมือหรือว่าชุดอะไรต่างๆเพื่อช่วย save เรื่องของอาการบาดเจ็บได้เยอะแล้วก็ ส่วนของรถก็อยากให้เขาดูแลซึ่งเขาก็ดูแลอยู่ดีอยู่แล้วแต่ว่าก็อยากให้ดูแลในเรื่องของการ maintenance รถแล้วก็ให้อยู่ในสภาพที่มันใช้งานได้ตลอดแล้วก็เต็มประสิทธิภาพตามมันที่ควรจะเป็นครับผม
เขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวเอง มีความ มุ่งมั่น แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เขา พิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นก็คือเขาจะ ชอบหลงรักในสองล้อ ก็อยากจะฝาก ในการขับขี่ระวังเขาระวังเรา เขาไม่มาชนเราไม่ไปชนเขา ทุกอย่างคือจงมีสติ
พูดถึง น้องน้องฟิล ก็เป็นรุ่นน้องคนหนึ่งที่รักในการ ขับขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์จริงๆผมถึงอยากจะฝากถึงน้องเขานะครับ เห็นน้องก็ชอบขี่คนเดียวขี่กลางคืนอะไรอย่างเงี้ย อยากอยากให้เช็คเส้นทางนิดนึง อย่างกับเปี่ยวไหมมิจฉาชีพก็เยอะนะครับช่วงหลังนี้ แล้วก็อยากให้เตรียมความพร้อมทั้งคนทั้งรถนะฮะถ้าถ้าชอบอย่างนั้นจริงๆคือเรา เราก็ไม่ได้ห้ามกันแต่ว่าเออเราเราก็อยากฝากถึงความเป็นห่วง
การขับขี่มอเตอร์ไซค์ บิ๊กไบค์ให้ปลอดภัยนะครับ ผมคิดว่าเราก็ควรทำตามกฎจราจร แล้วก็ตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทาง ทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง เราก็ควรที่จะไปเรียนขับขี่พื้นฐานบิ๊กไบค์นะครับ หรือ Basic Riding Course นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความคุ้นเคยกับการควบคุมรถ เพื่อให้เราชินกับรถก่อนที่เราจะไปซื้อรถ หรือก่อนที่เราจะไปขับรถออกตามท้องถนนนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง สำหรับคนที่คิดอยากที่จะมีกิจกรรมในการพักผ่อน หรือมี activity ที่สนุกสนานและได้เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ ผมก็ขอแนะนำที่จะให้มาขี่รถจักรยานยนต์ใช้เป็นพาหนะในการท่องเที่ยว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ผมก็ขอฝากไว้ว่า คนที่จะมาขับขี่นะครับ ก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลรถอะไรให้ละเอียด อย่าลืมเลยเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ชุด อุปกรณ์ป้องกันต่างๆนะครับ เราก็ต้องใส่แล้วก็มีให้ครบเพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่บิ๊กไบค์นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการขับขี่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ ใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้อื่นอย่างปลอดภัย แล้วก็แบ่งปันเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะครับทำให้ เราจะมีความสุขในการขับขี่มากขึ้นครับผม ขอบคุณครับ
Cansada queda cuando en la noche recuesta en la almohada del deseo. Gira.